ข่าวการเมืองล่าสุด ถึงเวลาทวงคืน พี่น้องสามปอป่วน ทักษิณสบช่องสองใบ ทวงคืนอำนาจ พลันที่รัฐสภาเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องระบบเลือกตั้ง จากบัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบ ทุกสำนักข่าวก็วิเคราะห์ตรงกัน ว่าคุณทักษิณชินวัตรได้กลับบ้านแน่นอน สามปอปริร้าว พลังประชารัฐใกล้วงแตก ทักษิณยิ้ม เลือกตั้งบัตรสองใบ กำชัยเด็ดขาด นักการเมืองรุ่นเก่าต่างก็รู้กันว่า ระบบเลือกตั้งคล้ายรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช้บัตรสองใบ เป็นเกมถนัดของคุณทักษิณซึ่งผ่านการเลือกตั้ง สูตรนี้มาสี่ครั้ง เครือข่ายคุณทักษิณได้จัดตั้งรัฐบาลอยู่ทุกครั้ง ยิ่งพี่น้องสามปอมีรอยร้าวกัน กรณีปลดสองรัฐมนตรีช่วย ยิ่งทำให้พลังประชารัฐปั่นป่วน ส่ออาการพรรคแตก พรรคเครือข่ายของคุณทักษิณจึงเป็นต่ออยู่หลายช่วงตัว หลายคนจึงกังขาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่รู้เลยหรือว่าแก้ระบบเลือกตั้งเข้าทางคุณทักษิณ หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตัดสินใจยุบสภาในเร็ววันนี้ ก็ใช้กติกาเลือกตั้งเดิม เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญระบบเลือกตั้ง ต้องรอการทำกฎหมายลูกอีกหลายเดือน ในสถานการณ์วันนี้พลังประชารัฐก็พ่ายเพื่อไทยอยู่ดี เพราะสถานการณ์กำลังขาลงของพลเอกประยุทธ์ฉุดรั้งให้ความนิยมของพลังประชารัฐตกต่ำลงไปด้วย ปิดฉากสามปอ แม้ผลสำรวจความเห็นประชาชนของนิดาโพลจะเชื่อว่าสามปอน่าจะมีบทบาทในการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่คุณทักษิณกลับมองว่าสามปอคงได้เวลากลับบ้านพักผ่อนกันแล้ว อย่างไรก็ตาม รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้กำหนดให้สว สองร้อยห้าสิบ คน ยังมีส่วนร่วมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี และนี่คืออุปสรรคสำคัญยิ่งของเครือข่ายคุณทักษิณ วงจรการเมืองไทย วนเวียนอยู่กับการรัฐประหารสลับกับการเลือกตั้งมาเป็นระยะระยะ ซึ่งช่วงสามทศวรรษมานี้ คณะทหารมิอาจรักษาอำนาจไว้ได้นาน เหมือนยุคจอมพลถนอม จึงต้องเปิดทางให้มีการเลือกตั้งทั่วไป คณะทหารต้องพึ่งพานักเลือกตั้ง ตั้งพรรคเฉพาะกิจเพื่อการสืบทอดอำนาจ ฉะนั้นนักการเมืองไทยจึงคุ้นเคยกับคณะทหารเป็นอย่างดี ดังที่รู้กันว่ากลุ่มพี่น้องสามปอที่ยืนยงอยู่ในอำนาจการเมือง ทั้งสมัยรัฐบาลสมัคร รัฐบาลอภิสิทธิ์ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ และรัฐบาลประยุทธ์สองก็เพราะบทบาทของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ได้ฉายาว่ามิสเตอร์ดิว ก่อนหน้านั้นบิ๊กป้อม มีตัวช่วยอีกคนก็คือบิ๊กกี่ พลเอกนพดลอินทปัญญา เพื่อนร่วมรัก ร่วมรุ่น ตทหก ซึ่งบิ๊กกี่มี connection ที่ไม่ธรรมดาเลย และรู้จักกันในนักการเมืองค่ายคุณทักษิณทุกคน บิ๊กป้อมรู้ดี เวลาของประยุทธ์ใกล้หมดลงแล้ว จึงมอบให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นตัวช่วยในภารกิจดีลการเมือง หลังเลือกตั้งทั่วไปสมัยหน้า เพราะธรรมนัสยังมีเยื่อใยไมตรีกับคนแดนไกล บังเอิญผลพวงศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ธรรมนัสแตกหักบิ๊กตู่ เลยส่งผลให้ภารกิจของบิ๊กป้อมสะดุดลง และยังหาทางออกของเรื่องนี้ไม่ได้ ยุคป่ารอยต่อ คุณทักษิณรู้ดีว่าสวสองร้อยห้าสิบคน อยู่ในมือของสามปอ ดังนั้นการที่พรรคเพื่อไทยจะกลับมาจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างราบรื่น ก็ต้องหาจุดเชื่อมต่อไปยังสภาสูงซึ่งบุคคลผู้นั้นจะเป็นใครไม่ได้ หากไม่ใช่บิ๊กป้อม จะว่าไปแล้วคุณทักษิณอาจไม่สนิทชิดเชื้อกับบิ๊กป้อม แต่ตัวเขาสนิทกับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณมากกว่า และวันนี้พัชรวาทก็ยังตั้งกลุ่มก๊วนอยู่ในสภาสูง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บิ๊กป้อม ขยับเข้าสู่ตำแหน่งผู้ช่วยผบ.ทบ.ในยุคที่พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรเป็นผบ.ทบ.โดยลึกๆแล้ว คุณหญิงอ้อ หรือคุณหญิงพจมานป้อมเพชร ก็มีบทบาทสนับสนุนอยู่ไม่น้อยเลย ก่อนที่บิ๊กเหวียง พลเอกเชษฐาฐานะจาโร รัฐมนตรีกลาโหมจะชงให้เป็นผบ.ทบ.ในวันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังต้องลงจากหลังเสือแล้ว บิ๊กป้อมจึงสร้างเครือข่ายบ้านป่ารอยต่อขึ้นมาแทน ด้วยความเป็นมิสเตอร์ดิวที่รู้จักกันในนักการเมืองทุกพรรค เอาแล้วรัฐบาลประยุทธ์เสียงแตก ฟันธง พรรคร่วมรัฐบาลแตกคอ ปิดประตูยุบสภาเร็ว หลังแก้รัฐธรรมนูญ งานนี้ชาติประชาชนไม่ได้อะไร สววันชัย ชี้ถกแก้รัฐธรรมนูญรอบนี้ประโยชน์พรรคการเมืองล้วนๆ วุฒิสภาขอไม่ยุ่งมาก ฟันธง ระบบเลือกตั้งทำพิษ พรรคร่วมมีขัดแย้งแตกคอกันแน่ ปิดประตูยุบสภาเร็วๆนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภา ได้กล่าวว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้ สว ขอไม่ออกตัวแรง เพราะเรื่องนี้เป็นผลประโยชน์ของพรรคการเมืองล้วนๆ โดยเฉพาะพรรคการเมืองใหญ่ ประชาชน และประเทศชาติไม่ค่อยได้อะไร ทางนี้สวโดยรวมยังทำความเข้าใจระหว่างกลุ่มต่อกลุ่ม และกมธ.ต่อกมธ.ทุกคนมีอิสระตัดสินใจ โดยในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ จะสัมมนาหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ ให้สมาชิกซักถามทำความเข้าใจ เพื่อประกอบการตัดสินใจในวันโหวต เท่าที่ฟังมา สวมีความเห็นเกี่ยวกับระบบเลือกตั้งที่จะแก้ครั้งนี้หลายแนวทาง เช่น เห็นว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ มีพรรคเล็กพรรค มีสสแบบปัดเศษมากเกินไป ไม่ชี้ความต้องการของประชาชน ทำให้รัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ แต่ถ้าแก้รัฐธรรมนูญเป็นแบบ สี่สิบ ที่กำลังจะทำอยู่นี้สวหลายกลุ่มเห็นว่าจะทำให้พรรคใหญ่กินรวบในสภา เกิดเผด็จการรัฐสภาเหมือนในอดีต พรรคเล็กๆจะไม่มีที่ยืน ขณะที่อีกระบบที่มีพรรคการเมืองบางพรรคแปรญัตติเสนอระบบแบบสัดส่วนผสมหรือ เอ็ม เอ็ม พี ใครได้รับเลือกตั้งในเขตใด คนนั้นได้เป็นสส และเอาคะแนนของพรรคมาคำนวณเป็นสัดส่วน สสพึงมี โดยมีพรรคการเมืองหลายพรรคสนับสนุนระบบนี้ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง ถ้าเอาผลประโยชน์ประชาชนเป็นตัวตั้ง ระบบ เอ็ม เอ็ม พี น่าจะสนองความต้องการของประชาชนประเทศชาติได้เป็นอย่างดี ขณะนี้บรรดาสวกำลังถกแถลงกัน คาดว่าจะได้ข้อยุติไม่เกินวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ และส่วนตัวเห็นว่าถ้าคำนึงถึงประโยชน์ประเทศชาติ ต้องการแก้ไขปัญหาทางการเมือง ควรใช้ระบบ เอ็ม เอ็ม พี ดีที่สุด เท่าที่ดูขณะนี้พรรคก้าวไกล และพรรคประชาธิปัตย์เสนอชาติไทยพัฒนาก็เห็นด้วย ส่วนพรรคภูมิใจไทย เท่าที่ดูลึกๆ ไม่เห็นด้วยกับระบบ เอ็ม เอ็ม พี เขาจะเสียเปรียบ มันจึงเกิดความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมือง เพราะมีพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคไม่เห็นด้วยกับการแก้ไข เพราะทำให้พรรคตัวเองเสียคะแนน มีแนวโน้มที่จะไม่โหวตสนับสนุนและอาจจะร่วมกับพรรคการเมืองฝ่ายค้านบางพรรคส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ หลังจากโหวตผ่านวาระสามการแก้รัฐธรรมนูญรอบนี้ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมือง ในพรรคร่วมรัฐบาล และในสภาอีก ทั้งยังมีทีท่าว่าที่จะแก้ได้เร็วนั้น อาจจะไม่ได้เร็วดังความต้องการ ก็เป็นไปได้ สวทั้งหมดจึงจะไม่เคลื่อนไหวและออกตัวแรงเรื่องนี้มาก โดยเรื่องที่มีบางคนคาดหวังว่า ถ้าแก้รัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว จะยุบสภาเร็วได้เลย ก็อาจจะไม่ทันดังที่หวังก็ได้